อินฟอร์มา มาร์เก็ตส์ ประกาศความพร้อมในงาน Cosmoprof CBE ASEAN Bangkok สองพันยี่สิบสี่ งานแสดงสินค้าความงามระดับโลก เปิดประตูสู่ธุรกิจอุตสาหกรรมความงามในภูมิภาคอาเซียน พร้อมพบนวัตกรรมและเทรนด์ใหม่ๆ จากผู้ผลิตกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แบรนด์ทั่วโลก คาดว่าจะมีผู้ลงทะเบียนเข้าชมงานแสดงสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คน ทั้งคนไทยและนานาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินา ออสเตรเลีย จีน ฝรั่งเศส ฮ่องกง อิตาลี ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ โปรตุเกส สิงคโปร์ ไต้หวัน ไทย สหรัฐอเมริกา และเวียดนาม ขณะเดียวกันภายในงานยังมีพาวิลเลียนจัดแสดงสินค้าอีก สี่ ประเทศ ได้แก่ จีน อิตาลี เกาหลีใต้ และไทย มาช่วยเพิ่มประสบการณ์และสร้างสีสันให้กับผู้ชมงาน ทั้งนี้งานแสดงสินค้าความงาม Cosmoprof CBE ASEAN สองพันยี่สิบสี่ จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยผู้เข้าร่วมชมงานจะได้พบกับผู้ประกอบการชั้นนำด้านธุรกิจความงาม ครบทุกกลุ่มผลิตภัณฑ์
Um, Cosmoprof C B ASEAN will be happening, uh, next month in June and the third editions, thirteen to fifteen in, uh, Q S N C C. So we expect, uh, about fourteen um, um, thousand attendees, all, uh, mainly from ASEAN regions and internationals. So we expect our, our exhibitors for other regions to have a very good business from the ASEAN regions.
อืมเขาก็คาดหวังว่าจะมีผู้เยี่ยมชมนะคะในงานในครั้งนี้ในเดือนหน้าค่ะมากกว่า สี่หมื่น รายนะคะแล้วก็คาดหวังว่าผู้ที่เข้าร่วมชมงานหรือว่าเข้ามาร่วมออกบูธจากต่างประเทศเนี่ยก็จะได้รับโอกาสทางธุรกิจสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
Yeah, uh, we develop many um, special projects and other marketing activities to attract visitors on the show floor.
อือฮึ
Uh, one of um, the most important is Beauty Made in Thailand, who we celebrate the excellence of the Thai beauty industry, which is very well known worldwide.
อือฮึ
Then we have the Beauty Supplements uh, project uh, to focus a spotlight on uh, the beauty supplement sector, which is um, experience a very huge growth worldwide. Another one is the Medical Beauty,
อืม
that is um, a project designed to attract, uh, to, to promote the professional sector and to attract expertise, know-how from all around the world on the show floor.
And uh, we have many other sh- um, special projects, uh, an educational project called Cosmo Talks, uh, where the most iconic voices uh, of the sector will gather to share their insights, the, um, the trends, the, la- the latest trends. And uh, uh, the other one is the Cosmo on Stage, where um, famous makeup artists, hairstylists, uh, and also um, some brands, some international brands, can show their expertise, their new launches, and also uh, the cutting-edge solutions that they have.
ค่ะเขาก็ถึงพูดถึงความพร้อมในการจัดงานนะคะก็มีในเรื่องของสองโซนใหม่ๆก็คืออาหารเสริมเพื่อความงามแล้วก็ในเรื่องของ medical นะคะการทางการแพทย์ความงามทางการแพทย์ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็กิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Cosmo Talk
อ่ะเดี๋ยวคนถามอยู่ทางนั้นเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนที่กันนะอย่างเงี้ย
Cosmo on Stage นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะดึงดูดนะคะทั้งผู้ประกอบการชาวไทยชาวต่างชาติแล้วก็ผู้ร่วมงานนะคะที่จะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็ให้ความสนใจในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
อืม เอ่อการจัดงานลักษณะนี้เนี่ยที่เป็นอินเตอร์เนี่ยนะคะมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยต่อ เอส เอ็ม อี ของประเทศที่ยังไม่สามารถที่จะส่งออกได้โดยเฉพาะนะคะมันเป็นการเอ่อแสดงถึงศักยภาพของคนไทยให้ได้เห็นประกอบกับว่างานนี้เนี่ยมันอยู่ใน World Calendar เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อคนในโลกนี้จะรู้เลยว่าถ้าสนใจและชอบเครื่องสำอางไทยเนี่ยหรือเอ่อสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพความงามของประเทศไทยเนี่ย มาที่ประเทศไทยไม่ผิดหวังค่ะ
ก็ธุรกิจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยในไทยเนี่ยถือว่าเติบโตเป็นอย่างมากนะครับ ตอนนี้จริงๆแล้ววิ่งเข้าใกล้แสนล้านละ เราคาดกันว่าอีกสักประมาณ สอง ปีเนี่ยน่าจะไปแตะที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่เติบโตมาก แล้วก็ดีใจที่ ในระดับ worldwide เนี่ยก็ได้เห็นความสำคัญ อย่างเช่นในงานของ Cosmoprof เนี่ยก็จะมี section ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือแม้แต่เป็นในงานที่อยู่ในเครือเดียวกัน อย่างเช่นของพวกกลุ่มของ Vitafoods นี้เนี่ยก็ยังมาประเทศไทยนะ ผมคิดว่าอันนี้เป็นตัวชี้วัดที่ดี ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพความงามเนี่ยพอเวลาที่เป็นงานระดับอินเตอร์อย่างเงี้ยซึ่งเรียกได้ว่างานใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ที่เราอะนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องชี้วัดและบอกว่าทั้งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเครื่องสำอางหรือว่าสุขภาพและความงามเนี่ยทั้งกลุ่มเลยตรงนี้เนี่ยได้รับความสนใจจากตลาดโลก แล้วก็ในประเทศไทยก็จะถือว่า เป็นตัวที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยจะมีความมั่นใจนะครับ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาได้รับความมั่นใจจากต่างประเทศด้วยล่ะ พัฒนาต่อไปได้ในตลาดโลกในอนาคตครับ
งานนี้นะครับแน่นอนนะครับเป็นงานที่ตอบโจทย์นะครับเรียกว่าในอุตสาหกรรมความงามนะครับแล้วก็ มีส่วนของสุขภาพเข้ามาด้วยนะครับก็เราทราบกันอยู่แล้วว่าอุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ยเราเป็นอุตสาหกรรมหลักในอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นการจัด Cosmoprof สิ่งดีก็คือว่าเรานำคนที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ใช่ในประเทศจากอาเซียนจากหลายๆประเทศเนี่ยเข้ามารวมกันในงานนี้นะครับซึ่งมองว่าน่าจะเป็นเวทีสำคัญนะครับเห็นได้จาก การเปลี่ยนแปลงในการจัดงานจากปีที่แล้วมาถึงปีนี้เนี่ยเราโตกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในภาวะขนาดนี้ก็จะเห็นด้วยว่าความสนใจของคนที่เข้ามาร่วมงานนะครับไม่ว่าจะมาต่างชาติต่างชาติเนี่ยนะครับอย่างอิตาลีก็มาเพิ่มเป็นประจำทุกปีนะครับอย่าง pavilion อื่นนะครับอย่างที่มาจากจีนมาจากไต้หวันมาจากหลากหลายประเทศนะครับมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับโดยพื้นที่ของงานที่เราขยายขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากต่างประเทศครึ่งหนึ่งเป็นคนไทยนะครับโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เนี่ยซึ่งได้รับการส่งเสริมมาจากทางด้าน สภาอุตสาหกรรมนะครับได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานนี้นะครับได้มีโอกาสได้รับเรียกว่าเงินสนับสนุนนะครับเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการรายเล็กนะครับได้มีโอกาสได้เข้ามาสู่การเจรจาธุรกิจซึ่งการส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับจะเห็นว่างานนี้เนี่ยเราจัดปีนี้เนี่ยมีแต่ความใหญ่ขึ้นตลอดนะครับทั้งจำนวน Exhibition นะครับทั้งจำนวน Visitor นะครับทั้งจำนวนกิจกรรมใหม่ๆที่เข้ามาเสริมเพิ่มในงานนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการนะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรมทุกคนในอุตสาหกรรมความงามคนที่เกี่ยวข้องคนที่สนใจนะครับเข้ามาร่วมงานนี้นะครับมางานนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายนนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับขอบคุณครับ
ขอขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
ก็ขอเสริมตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ การมีงานที่เป็นลักษณะอินเตอร์ถึงระดับโลกเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย ผลที่ได้ก็คือต่างชาติเนี่ยเชื่อใจคนไทยแล้ว แต่คนไทยด้วยกันอ่ะ ต้องเชื่อใจสินค้าที่ผลิตในไทยด้วยนะคะ อันนี้มันจึงจะต่อยอดเอ่อเรื่องของ Made in Thailand ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ